ถ้าผมบอกคุณว่า ภายในปี สองพันสามสิบ หรืออีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ ประเทศไทยมีโอกาสที่จะกลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชีย คุณจะเชื่อไหมครับ มันอาจจะฟังดูเหมือนฝันนะครับ แต่เชื่อผมเถอะว่ามันมีเค้าลางของความเป็นจริงซ่อนอยู่ มันมีสัญญาณที่ชัดเจนมากๆ เจ็ด อย่าง ที่กำลังบ่งชี้ทิศทางนั้นอยู่ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ มันมีโอกาสซ่อนอยู่สำหรับชีวิตของพวกเราทุกคน วันนี้เราจะมาถอดรหัส เจ็ด สัญญาณนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จิ๊กซอว์ชิ้นแรกกันเลยดีกว่า ชิ้นส่วนที่เปรียบเสมือนรากฐานของตึกสูงระดฟ้า เป็นจุดเริ่มต้นของภาพทั้งหมดที่เรากำลังจะต่อกันในวันนี้ นั่นก็คือสัญญาณข้อที่ หนึ่ง ครับ กระดูกสันหลังใหม่ของประเทศ หรือก็คือการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานครั้งใหญ่ ที่มูลค่าทะลุล้านล้านบาทเลยทีเดียวครับ ตัวเลขล้านล้านบาทนี้มันอาจจะฟังดูเยอะจนเราจินตนาการไม่ค่อยออกใช่ไหมครับ แต่พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ รัฐบาลกำลังทุ่มเงินมหาศาลเพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่า เส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจเส้นใหม่ให้กับประเทศของเรานั่นเอง หลายคนอาจจะถามว่า แล้วการสร้างถนนสร้างรถไฟเนี่ยมันจะมาช่วยพลิกประเทศได้ยังไงกันคำตอบก็คือ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่การสร้างเพื่อความสะดวกสบายเท่านั้นเองนะครับ แต่มันคือการวางรากฐานเพื่ออนาคตในอีกหลายสิบปีข้างหน้าเลยทีเดียว ลองนึกภาพตามนะครับ เรากำลังจะมีโครงการรถไฟความเร็วสูง ที่เชื่อมต่อ สาม สนามบินหลักเข้าไปด้วยกัน ทั้งดอนเมือง สุวรรณภูมิ และอู่ตะเภา มันหมายความว่าอะไรครับ มันหมายความว่าการเดินทาง การขนส่งสินค้า และการเชื่อมต่อนักท่องเที่ยวกับนักลงทุนเนี่ย มันจะสะดวกและรวดเร็วกว่าเดิมแบบเทียบกันไม่ติดเลย และยังมีโครงการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือที่เราคุ้นหูกันในชื่อ EEC นั่นแหละครับ พื้นที่ตรงนั้นกำลังจะถูกยกระดับให้กลายเป็นเมืองอุตสาหกรรมไฮเทค เป็นศูนย์กลางการลงทุนระดับโลก แล้วก็ยังมีโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังในระยะที่ สาม ที่ทำให้ท่าเรือของเรากลายเป็นหนึ่งในท่าเรือที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในภูมิภาคนี้เลยทีเดียว ทั้งหมดที่ผมเล่ามาเนี่ย มันไม่ใช่แค่โปรเจกต์ก่อสร้างนะครับ แต่มันคือการปูพรมแดง คือการเตรียมบ้านของเราให้พร้อม ต้อนรับแขกคนสำคัญที่จะมาเยือน พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ มันคือการประกาศให้ทั้งโลกรู้แบบดัง ๆ เลยครับ ว่าประเทศไทยพร้อมแล้วนะ พร้อมสำหรับการเป็นศูนย์กลางการลงทุน และการขนส่งของภูมิภาคอย่างแท้จริง ซึ่งสิ่งนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนแม่เหล็ก ดึงดูดจิ๊กซอว์ชิ้นต่อไปให้ตามเข้ามา แล้วพอเราเตรียมบ้านของเราให้สวยงามพร้อมรับแขกแล้ว สัญญาณชิ้นต่อไปมันก็ตามมาติดๆเลยครับ นั่นก็คือสัญญาณที่ สอง แม่เหล็กดูดการลงทุน หรือเม็ดเงินลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ ที่กำลังพุ่งเป้ามาที่อุตสาหกรรมแห่งอนาคตของบ้านเราครับ คุณรู้ไหมครับว่าเงินลงทุนจากต่างชาติที่ไหลเข้ามาในบ้านเราตอนนี้เนี่ย มันไม่ได้ไหลเข้ามาแบบสเปะสปะนะครับ แต่มันมีทิศทางที่ชัดเจนมากๆ เงินก้อนใหญ่มันกำลังพุ่งตรงไปที่อุตสาหกรรมเป้าหมายใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน อย่างเช่น อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า หรือรถ อี วี ที่เราเห็นวิ่งกันบนถนนมากขึ้นทุกวันนี้ อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะที่เป็นชิ้นส่วนสำคัญในอุปกรณ์ไฮเทคทั้งหลาย รวมไปถึงอุตสาหกรรมการแพทย์ขั้นสูง ที่จะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางสุขภาพของภูมิภาค คำถามสำคัญก็คือทำไมจู่ๆบริษัทระดับโลกถึงหันมาสนใจประเทศไทยกันมากขนาดนี้ คำตอบสำคัญซ่อนอยู่ในคำคำหนึ่งครับ นั่นก็คือ กลยุทธ์ที่เรียกว่า China Plus One นั่นเองครับ มันคือกลยุทธ์ของบริษัทยักษ์ใหญ่ทั่วโลกที่แต่ก่อนเคยมีฐานการผลิตใหญ่อยู่ในจีนอย่างเดียว ตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกว่าการพึ่งพาประเทศเดียวมันเสี่ยงเกินไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นปัญหาโรคระบาด หรือความขัดแย้งทางการเมือง เขาก็เลยต้องหาบ้านหลังที่สองครับเพื่อกระจายความเสี่ยง และแน่นอนว่าประเทศไทยกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆเลย ด้วยเหตุผลเรื่องที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ที่อยู่ใจกลางภูมิภาค และโครงสร้างพื้นฐานที่เราเพิ่งคุยกันไปในข้อแรกนั่นแหละครับ นี่คือการเปลี่ยนเกมครั้งสำคัญเลยนะครับ จากในอดีตที่เราอาจจะเป็นแค่ผู้รับจ้างผลิตตามใบสั่งอย่างเดียว ตอนนี้เรากำลังจะอัปเกรดตัวเองไปสู่การเป็นผู้ร่วมสร้างนวัตกรรม ซึ่งมันจะนำมาสู่งานที่มีคุณภาพมากขึ้น ต้องการทักษะที่สูงขึ้น และแน่นอนว่าผลตอบแทนหรือรายได้ก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง ทีนี้พอเรามีทั้งโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัย มีเงินทุนจากต่างชาติไหลเข้ามาในอุตสาหกรรมแห่งอนาคตแล้ว มันก็ยังขาดอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญ ที่จะทำให้ทุกอย่างมันขับเคลื่อนไปได้อย่างเต็มศักยภาพครับ นั่นก็คือสัญญาณที่ สาม สมองกลางของภูมิภาค หรือก็คือการเปลี่ยนผ่านประเทศของเราไปสู่เศรษฐกิจดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบครับ คำว่าเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยบางคนอาจจะนึกถึงแค่การซื้อของออนไลน์ หรือการเล่นโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วมันลึกซึ้งและยิ่งใหญ่กว่านั้นเยอะเลยครับ เรื่องนี้มันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยกำลังถูกวางตำแหน่งให้เป็นศูนย์กลางข้อมูล หรือ Data Center Hub ของภูมิภาค ลองนึกภาพว่าข้อมูลจำนวนมหาศาลจากทั่วทั้งอาเซียน จะถูกส่งมาจัดเก็บ และประมวลผลที่บ้านเรา มีการลงทุนพัฒนาโครงข่าย ไฟว์ จี ให้ครอบคลุมและมีเสถียรภาพ เพื่อรองรับเทคโนโลยีแห่งอนาคตอย่าง Internet of Things หรือ ไอ โอ ที ที่อุปกรณ์ทุกอย่างจะคุยกันเองได้ผ่านอินเทอร์เน็ต แล้วยังมีการผลักดันให้ภาคธุรกิจนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เข้ามาใช้อย่างจริงจังอีกด้วย ในยุคที่ข้อมูลมีค่ามากกว่าทองคำใครก็ตามที่สามารถเป็นศูนย์กลางในการจัดเก็บและประมวลผลข้อมูลได้ ผู้นั้นก็คือผู้กุมอำนาจตัวจริงในเกมเศรษฐกิจยุคใหม่ มันคือการเปลี่ยนจากประเทศที่ใช้แรงงานเป็นหลัก ไปสู่ประเทศที่ใช้สมองและข้อมูลเป็นตัวขับเคลื่อน ซึ่งนี่คือรากฐานที่สำคัญมากๆ ที่จะทำให้เราแข่งขันกับประเทศอื่น ๆ ในโลกยุคใหม่ได้อย่างเท่าเทียมครับ
เมื่อเรามีทั้งโครงสร้างพื้นฐาน มีเงินทุน และมีสมองกลดิจิทัลเป็นตัวขับเคลื่อนแล้ว จิ๊กซอว์ชิ้นต่อไปคือสิ่งที่หลายประเทศต้องอิจฉาเราเลยแหละครับ นั่นก็คือสัญญาณที่ สี่ อาวุธลับที่คนทั้งโลกหลงรัก หรือที่เราเรียกกันเท่ๆว่า Soft Power นั่นเองครับคำว่า Soft Power นี่เราได้ยินกันบ่อยมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่มันคืออะไรกันแน่ พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ที่สุดเลยนะครับ มันคือเสน่ห์ คือพลังที่มองไม่เห็น ที่ทำให้คนอื่นรัก ชอบ และอยากจะเข้ามาหาเราโดยที่เราไม่ต้องไปบังคับอะไรเขาเลยแม้แต่น้อยครับ ซึ่งประเทศไทยเรามีของดีแบบนี้อยู่เต็มไปหมดเลยครับ ลองนึกดูสิครับ แค่พูดถึงอาหารไทย ภาพข้าวเหนียวมะม่วงหอมหวาน หรือผัดไทยร้อนๆ ก็ลอยขึ้นมาในหัวของคนทั่วโลกแล้วครับ สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่อาหารนะครับ แต่มันคือทูตวัฒนธรรมชั้นดีเลยทีเดียว และวงการภาพยนตร์ล่ะครับ หนังไทยหลาย ๆ เรื่องไปสร้างชื่อเสียงในระดับนานาชาติ ดึงดูดให้คนอยากมาตามรอยสถานที่ถ่ายทำสวย ๆ ในบ้านเรา และยังมีแฟชั่น มีมวยไทยที่เป็นศิลปะการต่อสู้ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครอีก ทุกอย่างล้วนเป็นอาวุธลับของเราทั้งนั้น หลายคนอาจจะถามว่า และเสน่ห์พวกนี้มันจะมาช่วยเรื่องเศรษฐกิจได้ยังไง โอ้โห ช่วยได้เยอะมากเลยครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คนทั้งโลกรู้สึกดีกับประเทศไทย รู้สึกหลงรักในวัฒนธรรมของเรา มันจะนำไปสู่การสร้างแบรนด์ประเทศไทยที่แข็งแกร่งมากๆ พอแบรนด์เราดี ใครๆ ก็อยากมาเที่ยว พอมาเที่ยวก็เกิดการใช้จ่าย พอได้สัมผัสกับสินค้าของเรา เขาก็อยากจะซื้อกลับไปใช้ หรือสั่งซื้อจากประเทศของเขา มันเป็นการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ แบบที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มมากมายเลย แค่ใช้สิ่งที่เรามีอยู่แล้วให้เป็นประโยชน์เท่านั้นเองครับ มันคือการดึงดูดทั้งนักท่องเที่ยว และนักลงทุนที่อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่น่าหลงใหลของเรานี่แหละครับ เอาเลยครับ พอเราเห็นภาพรวมของโครงสร้าง เงินทุน สมองกล และเสน่ห์ของเราแล้ว มาดูจิ๊กซอว์ชิ้นที่ ห้า กันบ้างครับ ชิ้นนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ภาพทั้งหมดมันดูมั่นคงและน่าเชื่อถือมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือ สมอเรือที่มั่นคง หรือเสถียรภาพของค่าเงินบาทของเรานั่นเองครับ เรื่องนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ และก็เป็นคำถามที่หลายคนก็คงจะสงสัยเหมือนกันว่า เอ๊ะทำไมอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี ของบ้านเรา มันดูโตช้ากว่าประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศ แต่ทำไมทำไม ค่าเงินบาทของเราถึงยังแข็งแกร่ง และมีเสถียรภาพอยู่ได้ ผมจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ ลองนึกภาพว่าเศรษฐกิจโลกคือทะเลที่กำลังปั่นป่วนอยู่ มีทั้งคลื่นลมและพายุโหมกระหน่ำอยู่ตลอดเวลา ประเทศที่มีการเติบโตแบบหวือหวามากๆ ก็อาจจะเปรียบเสมือนเรือเร็วที่พุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แต่พอเจอคลื่นใหญ่ๆ ก็อาจจะโคลงเคลงได้ง่ายครับ แต่ประเทศไทยเราเปรียบเสมือนเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ครับ ที่อาจจะแล่นไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่มั่นคง และที่สำคัญเรามีสมอเรือชั้นดีที่คอยถ่วงให้เรือของเรานิ่งอยู่เสมอ สมอเรือที่ว่านี้ก็คือเสถียรภาพทางการเงินของเรานี่แหละครับ ทั้งเงินทุนสำรองระหว่างประเทศที่อยู่ในระดับสูง การควบคุมอัตราเงินเฟ้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งในสายตาของนักลงทุนรายใหญ่ทั่วโลกเนี่ยนะครับ ความมั่นคงนี่แหละครับ คือสิ่งที่เขามองหาเป็นอันดับแรกเลยทีเดียว เพราะมันหมายถึงความเสี่ยงที่ต่ำกว่านั่นเองครับ เงินบาทที่มีเสถียรภาพ มันจึงเป็นเหมือนเครื่องยืนยันชั้นดี ที่สะท้อนความเชื่อมั่นจากคนทั้งโลกว่า เศรษฐกิจของประเทศไทยเรานั้นมีพื้นฐานที่แข็งแรงจริง ๆ ไม่ได้เป็นภาพลวงตาที่ฉาบฉวยเท่านั้นเองครับ และจากความมั่นคงในประเทศ มันก็นำเราไปสู่จิ๊กซอว์ชิ้นที่ หก ครับ ซึ่งเป็นเรื่องของการวางตัวของเราบนเวทีโลก นั่นก็คือการวางตัวอย่างชาญฉลาด หรือความเป็นกลางทางภูมิรัฐศาสตร์ครับคำว่าภูมิรัฐศาสตร์นี่ฟังดูอาจจะยากไปนิดหนึ่งนะครับ แต่พูดภาษาชาวบ้านเลยก็คือ มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างมหาอำนาจของโลกนั่นเองครับ ทุกวันนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกากับจีน เขากำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือดในทุกด้านเลยใช่ไหมครับ หลาย ๆ ประเทศในโลกก็ต้องเลือกว่าจะอยู่ข้างไหน ซึ่งการเลือกข้างมันก็มีความเสี่ยงเสมอ แต่ประเทศไทยเราเลือกเดินทางที่แตกต่างออกไปครับ เราเลือกที่จะวางตัวเป็นกลาง และรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับทุก ๆ ฝ่าย เราเป็นมิตรได้ทั้งกับอเมริกา เป็นเพื่อนบ้านที่ดีกับจีน และยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศอื่น ๆ ทั่วโลกอีกด้วยครับ การวางตัวแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้เรากลายเป็นเหมือนพื้นที่ปลอดภัย หรือสวิตเซอร์แลนด์ของเอเชีย ที่ทุกฝ่ายสามารถเข้ามาเจรจา พูดคุยทำธุรกิจ หรือลงทุนได้อย่างสบายใจ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะถูกดึงเข้าไปอยู่ในความขัดแย้งของใคร แล้วประโยชน์ของมันคืออะไรครับ ประโยชน์ก็คือ เราไม่ได้เลือกข้าง แต่เราเลือกผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นที่ตั้งครับทำให้เราสามารถค้าขายได้กับทุกคน สามารถดึงดูดการลงทุนได้จากทุกขั้วอำนาจ มันคือการเดินเกมอย่างชาญฉลาดบนกระดานหมากรุกโลก ที่ทำให้เราได้ประโยชน์สูงสุดนั่นเองครับ และแล้วก็มาถึงจิ๊กซอว์ชิ้นที่ เจ็ด ชิ้นสุดท้ายครับ ชิ้นนี้เปรียบเสมือนการมองไปยังอนาคต เป็นการกำหนดทิศทางว่าการเติบโตทั้งหมดที่ผมเล่ามาเนี่ย มันจะเดินหน้าไปในรูปแบบไหน ซึ่งคำตอบก็คือ เราจะโตไปพร้อมกับวิสัยทัศน์เพื่ออนาคต หรือที่เรียกว่าเศรษฐกิจสีเขียว ภายใต้โมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ครับ บี ซี จี ย่อมาจากอะไร B ตัวแรกคือ Bio Economy หรือเศรษฐกิจชีวภาพครับ คือการนำเอาทรัพยากรธรรมชาติที่เรามีอยู่แล้ว โดยเฉพาะผลผลิตทางการเกษตร มาต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมครับ พูดง่ายๆ คือเปลี่ยนจากขายของถูกมาเป็นขายของแพงด้วยภูมิปัญญานั่นเอง C ตัวที่ สอง คือ Circular Economy หรือเศรษฐกิจหมุนเวียนครับ อันนี้สำคัญมากๆ มันคือการเปลี่ยนแนวคิดจากการผลิต ใช้แล้วทิ้ง ไปสู่การใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุดนำกลับมาใช้ใหม่ หรือรีไซเคิลให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ เพื่อลดขยะและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และ G ตัวสุดท้ายคือ Green Economy หรือเศรษฐกิจสีเขียวครับ ซึ่งก็คือหัวใจของทั้งหมดเลย คือมุ่งเน้นการเติบโตทางเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อม พัฒนาเทคโนโลยีสะอาด และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อให้เราเติบโตไปได้อย่างยั่งยืนครับ ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญขนาดนั้น ก็เพราะว่านี่คือเทรนด์ของโลกครับ คือทิศทางที่ทุกประเทศที่พัฒนาแล้วกำลังมุ่งหน้าไป การทำธุรกิจในอนาคตจะถูกบีบด้วยกฎเกณฑ์ด้านสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเรื่อยๆ ใครที่ไม่ปรับตัวก็จะตกขบวนไปครับ แต่ประเทศไทยเรากำลังก้าวขึ้นไปอยู่แถวหน้า ในเรื่องนี้มันคือการประกาศวิสัยทัศน์ให้โลกรู้ว่า เราไม่ได้อยากจะโตแบบไร้ทิศทางอีกต่อไปแล้วครับ แต่เราจะเติบโตอย่างมีคุณภาพ และมีความรับผิดชอบต่อโลกใบนี้ครับ และนี่แหละครับ คือจิ๊กซอว์ทั้ง เจ็ด ชิ้น เมื่อเรานำมันมาต่อเข้าด้วยกัน จากรากฐานโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งนำไปสู่การเป็นแม่เหล็กดูดเงินลงทุนในอุตสาหกรรมแห่งอนาคต ขับเคลื่อนด้วยสมองกลดิจิทัล เสริมด้วยเสน่ห์ของ Soft Power ที่ไม่มีใครเหมือน ยืนหยัดอย่างมั่นคงด้วยค่าเงินบาทที่มีเสถียรภาพ วางตัวอย่างชาญฉลาดบนเวทีโลก และมุ่งหน้าสู่อนาคตด้วยการเติบโตที่ยั่งยืน คุณเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นแล้วใช่ไหมครับ ทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแม้แต่น้อยเลยนะครับ แต่มันคือแผน คือยุทธศาสตร์ที่กำลังดำเนินไปอย่างเงียบๆแต่หนักแน่น การเป็นเสือเศรษฐกิจในยุคสมัยนี้ มันอาจจะไม่ใช่การส่งเสียงคำรามดัง ๆ ให้ใครๆเกรงกลัวอีกต่อไปแล้วก็ได้ครับ แต่มันคือการเคลื่อนไหวอย่างชาญฉลาด มีกลยุทธ์เหมือนนักล่าที่ซุ่มรอจังหวะ โตแบบเงียบๆ แต่กินรวบทั้งกระดาน คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ และเรื่องทั้งหมดนี้มันมาเกี่ยวข้องกับชีวิตของพวกเราคนธรรมดาอย่างเรายังไงครับ คำตอบก็คือ มันคือโอกาสครั้งใหญ่เลยครับ โอกาสที่ซ่อนอยู่ในการเปลี่ยนแปลงของประเทศครั้งนี้ โอกาสในการที่เราจะได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่ตลาดแรงงานในอนาคตกำลังต้องการอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทักษะด้านดิจิทัล ทักษะด้านภาษา หรือทักษะที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสีเขียว มันคือโอกาสในการเริ่มต้นทำธุรกิจที่เชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมใหม่ๆ เหล่านี้ และมันคือโอกาสในการที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตครั้งสำคัญของประเทศ เพื่อสร้างอนาคตที่ดีขึ้นให้กับตัวเราเอง และคนรุ่นต่อไป วันนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ทุกท่าน ได้ลองกลับไปขบคิดกันดูนะครับว่า ในเมื่อประเทศของเรากำลังเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แล้วตัวคุณล่ะครับ พร้อมแล้วหรือยัง สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังจนจบนะครับ คุณคิดว่ายังไงกับสัญญาณทั้ง เจ็ด ข้อนี้ มีข้อไหนที่คุณเคยสัมผัสได้ด้วยตัวเองแล้วบ้าง ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ